ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน
ดิฉันภวานี ปิยโรมณีค่ะ
ครูภาวนีนี่เฟี้ยวจังเลยนะคะ
Good morning.
หยุดสร้างศูนย์การค้าซะเถอะ คุณไม่เห็นแก่เด็กนักเรียนตาดำๆกับผู้ปกครองที่ยากจนเหรอ
หยุด ไม่หยุดกูยิง นี่หนูไปกับนายนักสิทธิ์เหรอ มันเป็นคนประวัติไม่ดี มันเป็นคนคุก
ฉันนอน ฉันนอนฉันนอนฉันนอนของโรงเรียน การลุกขึ้นมาสู้ เพื่อให้เราได้สิทธิ์ของเรากลับคืนมาอย่างเป็นธรรม มันจะต้องพ่ายแพ้ด้วยเหรอคะ
อย่าหมดหวังนะครับ ทุกอย่างต้องมีทางออกเสมอ
สักวันหนึ่งครูเขาก็ต้องชอบนาย
ฉันไม่ได้อยากได้ชอบ ฉันอยากได้รัก
สุขแบบไม่มีวันหยุด